สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ บ่ายวันนี้ก็มาทำความสะอาดในสวนกล้วยอีกแล้วนะครับ ก็เป็นการมาตัดหญ้าเหมือนเช่นเคย หญ้ามันขึ้นเร็วนะครับเพราะว่าดินยังชุ่มอยู่ หลังจากพักเครื่องตัดหญ้าเนาะ ก็มาเดินดูนะครับ ก็มีการตัด เครือกล้วยด้วยนะครับ เครือกล้วย เห็นว่ามันแก่เนาะ ก็มีลมนะครับ ดูใบกล้วย โดนลม ลมแรงนะครับ แล้วกล้วยมันก็สูงด้วยเนาะ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เป็นกล้วยน้ำว้า ก็มีการตัด เครือไหนที่มันแก่เนาะผมก็ตัด เครื่องตัดหญ้า ตัดรอบๆนะครับ <laughs> ไปทางนู้น ติดรั้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ มาทางนี้นะ สมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มาก ดินแถวนี้มันจะดีเนาะเพราะว่าเราตัดหญ้าแล้วก็ให้มันทับถม แล้วก็มาปลูกกล้วยนะครับ ต้นใหญ่มาก พักเครื่องตัดหญ้า ก็มาตัดได้เครือหนึ่งนะครับ ตัดได้เครือหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะ ไป ตัด ใบที่มันเหลืองออกนะครับ ผมก็ตัดออกจากต้นนี้เนาะ ตัดใบที่มันเหลืองครับ ใบที่เหลืองออก ใบไหนที่มันต่ำลงมานะครับ โอ้ ตัดไม่ถึง มีสั้นไป นี่ครับเดินตัด ใบกล้วย เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ใบนี้มันก็อยู่สูงเนาะ ตัด ไม่ได้เอามีดยาวมานะครับ ไม่ได้เอามีดยาวมา ใบหักลง ลมนะครับมันลม วันนี้ก็มาเดินชมกล้วยอีกนะครับอ๋ออันนี้ก็ตัดยากนะ มันแห้งแล้ว อันนี้ยังไม่แก่ มีดก็ไม่คม อุตส่าห์ฝนมา <laughs> อุตส่าห์ฝนมาก็ไม่คมเนาะ ก็ยังตัดได้อยู่ เอา อึ๊บ นี่ อึ๊บ หน่อสวยมาก ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับถ้าเป็นหน้าฝนเอาไปปลูก มันจะงามนะครับ อันนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ หน่อเยอะมากนะครับหน่อเยอะมากนะ ตอนนี้พักเครื่องนะ ก็ตัดได้เยอะเหมือนกันนะครับ ตัด ไปถึงนู้นแล้ว อันนู้นก็เป็นที่ผมตัดไว้ครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนมันก็ขึ้นมายาวนะ ก็ตัดไปถึงตรงนู้นนะครับตัดไป ตรงนี้ ก็เป็นคลิปที่มาตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทุเรียน ฝั่งนู้นปลูกทุเรียนนะครับ ดูแลทั้งทุเรียนดูแลทั้งกล้วยนะครับทั้งกล้วย ปลูกไว้นะครับ เราจะได้มี รายได้เนาะ มันก็เป็นรายได้นะครับ กล้วย หวีหนึ่งก็ขายได้หลายบาท ทั้งทำบุญ ทั้งแจกจ่ายทั้งขายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ มาทำความสะอาดแล้วก็มาเดินดูกล้วย มาตัดใบกล้วยเนาะตัดใบกล้วยออกนะครับ ตรงไหนที่มันตัดไม่ถึง ก็จะใช้มีดยาวมา ตรงไหนที่มัน สั้น ก็ตัดถึงก็ตัดนะครับ เนี่ยใบ ปุ๊บนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินตัดเรื่อยๆเนาะ เดินตัดเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ มันอาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไร แล้วก็ เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ปลูกพืชหลาย ๆ อย่าง มีปลูกอะไรก็ได้กินนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวผมต้องทำงานต่อนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ